สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามารู้จักอีกหนึ่งประเพณีหนึ่งในภาคอีสาน ประเพณีนี้มีชื่อว่า ประเพณีบุญเดือนเก้า บุญข้าวประดับดิน เขาบอกว่าคืนแรม 14 ค่ำเดือนเก้า ประตูนรกจะเปิดให้กับเหล่าวิญญาณบรรพบุรุษสัมภเวสีผีเปรตออกมารับส่วนบุญยังโลกมนุษย์ ประเพณีนี้จะมีความเป็นมาอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ในสมัยพุทธกาลมีญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้ยักยอกเงินวัดรวมถึงของสงฆ์ต่างๆไปเป็นของตนเอง ทำให้ตายไปแล้วจึงเกิดเป็นเปรต เมื่อพระเจ้าพิมพิสารไปถวายทานแด่พระพุทธเจ้า แล้วไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ญาติๆของตน เมื่อตกเวลากลางคืน ญาติของพระเจ้าพิมพิสารจึงพากันมาส่งเสียงร้องโหยหวนรบกวนเพื่อขอส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสาร พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารจึงไปทูลถามพระพุทธเจ้าเรื่องดังกล่าว พระพุทธเจ้าทรงแจ้งเหตุให้ทราบว่าเป็นเพราะญาติของตนนั้นยักยอกเงินของวัดรวมถึงของสงฆ์ต่างๆ และเมื่อได้ตายไปแล้วจึงเกิดเป็นผีเปรต เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบจึงได้ทำบุญถวายทานอีก และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ญาติพี่น้อง จึงทำให้เกิดเป็นประเพณีบุญข้าวประดับดินขึ้นสืบมานั่นเองครับ การเตรียมห่อข้าวน้อยในพิธีบุญข้าวประดับดินนะครับ 1. ข้าวเหนียวที่นึ่งปั้นสุกก้อนเล็กๆเท่าหัวแม่มือ 2. เนื้อปลาเนื้อไก่หมูพอดีคำ 3. ผลไม้หรือขนมหวานอื่นๆ 4. หมากหนึ่งคำ บุหรี่หนึ่งมวน เมี่ยงหนึ่งคำ ใส่ทุกอย่างลงใบตองกัดหัวท้าย ในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ชาวบ้านจะจุดธูปเทียนวางห่อข้าวน้อยไว้ตามโคนต้นไม้ตามริมกำแพงของวัด พร้อมเรียกวิญญาณมารับส่วนบุญ โดยทำกันอย่างเงียบๆ ไม่มีการตีฆ้องตีกลองแต่อย่างใด และในตอนเช้า ชาวบ้านจะเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์พร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษสัมภเวสี ผีและเปรต ถือว่าเสร็จพิธีกันอย่างสมบูรณ์ และนี่ก็คือประเพณีบุญเดือน 9 บุญข้าวประดับดินครับ เป็นอีกหนึ่งประเพณีดีๆ ที่ควรค่าแก่การรักษาและอนุรักษ์ไว้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน รำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แฝงได้ด้วยคำว่ากตัญญู เพราะเป็นประเพณีที่มีเสน่ห์ เรียบง่าย ตามวิถีชาวไทยอีสาน และส่งเสริมให้เกิดการรวมตัวของสมาชิกภายในหมู่บ้าน เพื่อมาทำบุญทำทานร่วมกันนั่นเอง